สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการสร้างเซิร์ฟเวอร์สำหรับใช้งานแอปพลิเคชันตัวของ Blynk นะครับทำไมต้องสร้างเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเอง เบื้องต้นนะครับก็คือปกติแล้วตัว Blynk application เนี่ยครับเขาจะมี cloud ของเขาเอง cloud ของเขาเนี่ยมันจะมี Energy ให้ก็คือการใช้อุปกรณ์นะครับก็ต้องใช้ Energy ซึ่งการใช้ Energy เนี่ยถ้าเรามีเซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันจะใช้ Energy เยอะมาก ซึ่งหลายท่านก็คงจะมีวิธีการคือเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ไปใช้เซิร์ฟเวอร์ที่ให้ Energy ที่เยอะกว่า อันนั้นก็เป็นแนวทางหนึ่ง แต่สำหรับผมวันนี้ผมจะแนะนำโดยการสร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเอง โดยใช้ตัว Raspberry Pi ในการรันเซิร์ฟเวอร์ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้ง Blynk Server กันเลย ลำดับแรกนะครับ ให้เข้าตัวเบราว์เซอร์นะครับ แล้วพิมพ์ Google จากนั้นพิมพ์ไปว่า Blynk Server นะครับ โอเคครับ เข้ามาในส่วนของ Blynk Server นะครับ เลื่อนลงมาครับ ไปยัง Content แล้วก็ไป Quick Local Server Setup โอเคครับ จากนั้นเปิด Putty ขึ้นมาครับ Run IP ของ Raspberry Pi ครับ โอเคครับ รีโมทเข้าไป จากนั้นให้ Copy Code เนี่ยครับ ส่วนของการติดตั้ง อันนี้เป็นการติดตั้งตัว Java ก่อนนะครับ ก็ Copy แล้วก็ไปคลิกขวาบน Putty ครับ กด Enter โอเคครับ เรียบร้อย อันนี้เช็คชัวร์เวอร์ชันครับ โอเค 1.8 ครับ ส่วนนี้เป็นการดาวน์โหลดตัว Blynk Server จากนั้นให้ run server ขึ้นมาครับ ก็ copy code ส่วนนี้มา กดวางครับ แล้วก็ enter เดี๋ยวเปิดแท็บขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แท็บนี้ในการเข้าเซิร์ฟเวอร์ดูหน้าแอดมินนะครับ ก็พิมพ์รออะไรก็ได้ครับ เป็น https แล้วก็ตามด้วย IP ของตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วตามด้วยพอร์ต 9443/admin โอเคครับ ตอนนี้ตัว Blynk เรารันขึ้นมาแล้ว กด Enter เข้าไปเลยครับ ให้ล็อกอินตามนี้เลยนะครับ ก็มีตัว user แล้วก็ password โอเคครับ ตอนนี้ Blynk เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถใช้งานได้ในโหมดของ local เดี๋ยวส่วนต่อไปผมจะแนะนำการใส่อีเมลสำหรับส่งโทเค็นมาหาเราเพื่อใช้โทเค็นในการเขียนโปรแกรมใน ESP นะครับ ไปในส่วนของ enabling mail on local server นะครับ แล้วก็ให้ไปในไฟล์ example นะครับ แล้วก็ให้ stop ตัว server ก่อน โอเคครับ ตอนนี้ stop ไปแล้ว กด Ctrl C ครับ จากนั้นให้เราไปสร้างไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ ชื่อ mail property โดยพิมพ์คำสั่ง cd ตามด้วย home slash pi slash blynk ครับ โอเคครับ จากนั้นให้พิมพ์ sudo nano ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ mail property แล้วก็ enter ครับ ตอนนี้ไฟล์ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นคือไฟล์ว่างเปล่า ให้ copy ตัวนี้ลงไปครับ แล้วก็ให้กรอกอีเมล ที่เราจะใช้ในการส่งโทเค็นนะครับ อันนี้ใช้ส่งนะครับ ไม่ได้ใช้รับ โอเคครับ แล้วก็ password ครับ โอเคครับ กด Ctrl O ครับ แล้วก็ Enter เพื่อ save แล้วกด Ctrl X ครับ เพื่อออก โอเคครับ เรียบร้อย จากนั้นกด cd ครับ โอเค เรียบร้อย จากนั้นให้เข้าไปยังอีเมลของเรานะครับ แล้วไปในส่วนของจัดการบัญชี แล้วก็ความปลอดภัย ให้ไปเปิดตัวนี้นะครับ ตัวการเข้าถึงของแอปที่มีความปลอดภัยน้อย ให้เปิดนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไปแล้วล่ะ คือถ้าไม่เปิดเนี่ย มันจะไม่ส่งเมลให้เรา โอเคครับ ก็ส่วนนี้ก็ให้เปิดไปครับ จากนั้นให้กลับมาในส่วนนี้นะครับ ให้ไปหน้า content ใหม่ครับ แล้วไปในส่วนของ Advanced Local Server Setup นะครับ Copy โค้ดตัวนี้มาครับ แล้วก็เปิด Notepad ขึ้นมาอันหนึ่ง วางลงไปครับ ให้ทำการแก้ไขส่วนนี้นะครับ some folder นะครับ เป็น blynk นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ให้เป็นจากเซิร์ฟเวอร์เป็นเมลครับ อันนี้ก็ mail property จากเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเมล โอเคครับ เรียบร้อย Copy ครับ จากนั้นนำไปวางบนตัวโปรแกรม Putty นะครับ แล้วก็ Enter ตอนนี้ตัวเซิร์ฟเวอร์จะถูกรันขึ้นมาใหม่ โดยตัวนี้ครับก็เหมือนการระบุครับว่าให้ไปเอา config ตัว mail property ที่เราแก้ไขเมื่อกี้ครับ มาใช้งาน เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะไม่ได้ระบุว่าจะใช้อีเมลไหน โอเคครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ แล้วเราไปรอหน้าของแอดมินเลยก็ได้ โอเคครับ ตัว Blynk Server รันขึ้นมาแล้ว Refresh ดูครับ เข้าไปดูส่วนของ config ครับ แล้วก็เข้า mail property โอเคครับ ตอนนี้ถูกเปลี่ยนไปละ โอเคครับ อีกส่วนนะครับ การทำให้ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี้ยรันขึ้นมาเองหลังจากที่เรา restart หรือปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ลงไป Stop Server ก่อนนะครับ กด Ctrl C ครับ ไปยังส่วนของ Server Auto Start ส่วนนี้ให้เราไปในส่วนของนี้ครับ Copy ส่วนนี้มาครับ แล้วก็ตัวนี้พิมพ์ไปว่า sudo nano ครับ แล้วก็วางกด enter ครับ จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ลงมาด้านล่างครับ อยู่หน้า exit ครับ กด enter หนึ่งที จากนั้น copy โค้ดตัวนี้มาครับ แล้วคลิกขวาวาง กด Ctrl O ครับ เพื่อเซฟ กด Enter แล้วก็กด Ctrl X เรียบร้อยครับ ลอง reboot ดู sudo reboot ครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งแล้วเซตค่าต่างๆ ก็สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ส่วนวิดีโอถัดไปเนี่ยครับ ผมก็จะมาพูดถึงการ forward port เพื่อให้ตัว Blynk Server จาก local นะครับ สามารถใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตที่ใดก็ได้ โอเคครับ วิดีโอวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ